อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ <coughs> กลับมาหนาวอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะจะได้กันดูแลสุขภาพเด้อ <coughs> นะครับ อากาศ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวสิบ่สบายเอา นะครับยิ่งช่วงนี้โควิดอยู่ <laughs> ขันใครยังคือมากระสันนิษฐานว่าโควิดเลือด มันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> หวัดธรรมดาก็มีคือชาวทุ่ง <coughs> อ่านะครับที่พี่น้องเห็นสักหลากนี่ก็คือ น้ำหมักจากเปลือกกุ้งหรือไข่โตซานนั่นเองนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> น้ำหมักจากเปลือกกุ้งหรือไข่โตซานนะครับพี่น้องเอาพี่น้องคงเคยได้ยินนะครับตั้งแต่หลายปีมาแล้วละมีบริษัทใหญ่ๆนะครับที่เขาผลิตขึ้นมาไคโตซานไคโตซานที่โฆษณาตามไปช่องทีวีหรือวิทยุชุมชนต่างๆนะพี่น้องเนาะว่าครับโฆษณาว่ามัน ช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรทั้งสิ้นนะนะครับพี่น้องเขา ซื้อกันซึ่งลิตรหนึงก็ไม่ได้ตึกๆที่พี่น้องห้าหกร้อยบาทไปเลยครับ ขวดแค่นี้นะครับขวดเท่านี้นะครับยังคิดไรกับสองร้อยสามร้อยขึ้นละนะครับพี่น้องสำหรับไคโตซานที่เขาผลิต นะครับที่เขาสกัดออกมานะครับเอามันนี้ก็เลยจะนำสาหร่ายเกี่ยวกับไคโตซานมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมัน มีประโยชน์กับพืชจังไดนะครับเป็นสารอาหารของพืชบ่ไคโตซานเนี่ยครับ มันเป็นสารจังไดนะครับพี่น้องเอานะครับ ไคโตซานนะครับเป็นสารโพลิเมอร์ธรรมชาติว่าซั่นเขาว่านะครับเป็นสารโพลิเมอร์ธรรมชาติที่สลายตัวเองได้ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมบ่เป็นพิษเป็นภัยต่อมนุษย์มนานะครับพี่น้องไอ้เจ้าสารไคโตซานเนี่ยนะครับยังเป็นสารที่มี ประสิทธิภาพในการ ดูดจับสิ่งมีพิษนะดูดจับไขมันนะครับพี่น้องดูดจับไขมันเขาจังใส่สารไคโตซานบริสุทธิ์นี่มา <coughs> เป็นยาลดน้ำหนัก นะครับเป็นยาลดความอ้วนว่าซะ <laughs> นะครับพี่น้องแต่ก็มีราคาแพงแต่ได้ล่ะบ่มีเงินบ่ได้ซื้อกินได้ไคโตซานนะครับ มันสามารถดูดจับไขมันได้ว่าซั่นว่านะครับ <coughs> แต่ในท้องว่างในวงการเกษตรเฮานะครับใส่ไคโตซานเป็นตัวปรับปรุงดินนะครับพี่น้อง ตามหลักวิชาการของพัฒกรมพัฒนาที่ดินก็คือไคโตซานนี่เป็นสารปรับปรุงดินด้วยพี่น้องเด้อ นะครับบ่ได้บ่ได้จัดอยู่ในกลุ่มปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> เป็นสารปรับปรุงดินนะครับที่มีประสิทธิภาพในการ เฮ็ดให้ดินร่วนซุยพืชกินปุ๋ยได้ดีขึ้นนะครับอาจากข้อมูลของพัฒนาที่ดิน จากเอกสารเล่มนี้นะพี่น้องเนาะ พัฒนาที่ดินเพิ่นได้กล่าวถึงไคโตซานไว้ว่า ไคโตซานเป็นสารธรรมชาติที่มีอยู่ในเปลือกนอกของสัตว์ประเภทกุ้งปูนะพี่น้องก็คือกากกุ้งกากปูนั่นเองนะครับ แล้วก็แมลงบางชนิด ที่มีขาเป็นป้องๆนะครับเปลือกของแมงเปลือกของกุ้งเปลือกของปู หรือแม้แต่ผนังเซลล์ ของเชื้อราและก็สาหร่ายบางชนิดก็มีไคโตซานอยู่พี่น้องนะครับ ไอ้เจ้าไคโตซานนี่นะครับ เป็นยังจะเป็นประโยชน์กับพืชที่เพราะว่าองค์ประกอบของไคโตซานนั้นมีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบพี่น้องไนโตรเจนก็ธาตุอาหารหลักตัวแรกของพืชเนาะฉะนั้นเมื่อเฮาให้ไนโตรซานไอ้ไคโตซานกับพืชไปฉีดพ่นไคโตซานกับพืชไปพืชก็ย่อมจะได้รับไนโตรเจนไปในตัวน้ำจึงเฮ็ดให้พืชเขียวงามเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอีกอย่างนึงนะครับไคโตซานนี่นะครับเมื่อพืชรับเข้าไปแล้วนะครับจะไปกระตุ้นให้พืชสร้างลิกนิน และก็แทนนินมากขึ้นหมายความว่าไปสร้างให้พืชนี่ลิกนินก็คือความเหนียวของเนื้อนะครับสร้างเนื้อไหม้นั่นเองนะครับพี่น้องส่วนแทนนินก็คือสารฝาดนะครับไอ้ลิกนินกับแทนนินนี่นะครับมีประโยชน์จะได้กับพืชเนี่ยคือเป็นเกราะป้องกัน เชื้อโรคหรือศัตรูที่จะเข้าไปทำลายเซลล์ของพืชนั่นเองเช่นเฮ็ดให้เซลล์ของพืชแข็งแกร่งขึ้น แทนนินก็คือสารฝาดนะครับเมื่อเข้าไปสีกใบไม้ปั๊บเนี่ยต้นไม้มันจะหลั่งสารชนิดนึงออกมาซึ่งเรียกว่าสารแทนนินนะครับซึ่งมีรสฝาดนะครับสามารถยับยั้งเชื้อราได้นะครับพี่น้องแล้วก็ <coughs> ป้องกันการเข้าทำลายของแมลงบางชนิดได้ซึ่งบ่มักรสฝาดนะครับที่บ่มักสารแทนนินลิกนินก็เฮ็ดให้เนื้อไม้แข็งแกร่งนะครับเนื้อเซลล์ของพืชแข็งแรงนะการเข้าทำลายของโรคก็เข้าทำลายยากเจาะเข้าไปยากกว่าต่อโดยเฉพาะพวกโรคที่เกิดจากเชื้อรา ไฟทอปเทอร่านะครับพวกโรครากเน่าโคนเน่าพวกเน่าข้อดินเน่าๆต่างๆนี่นะครับพี่น้องเชื้อไฟทอปเทอร่านี่จะเจาะเข้าไปผนังเซลล์ของพืชได้ยากเนื่องจากว่า มันมี ลิกนินกับแทนนินเคลือบอยู่นะครับอยู่พี่น้องนะครับก็เกิดจากการกระตุ้นของไคโตซานนี่แหละครับพี่น้อง นะครับ <coughs> พัฒนาที่ดินเพิ่นว่าไว้จังซี่ละว่า เมื่อใส่ไคโตซานอาจจะเฮ็ดให้พืชแข็งแรงนะครับต้านทานโรคได้ดีต้านทานโรคแล้วก็แมลงได้ดีนะครับ แล้วก็ไคโตซานยังให้ไนโตรเจนกับพืชเนื่องจากว่ามีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะครับ นี่คือลักษณะของ ไคโตซานนะครับพี่น้องเมื่อเจาะลึกเข้าไปจริงๆนะครับไคโตซานพี่น้องจะได้ยินอีกคำหนึ่งก็คือไคตินนะครับพี่น้อง ครับไคตินนะครับเมื่อ ที่แรกเนี่ยเฮามักเปลือกกุ้งเปลือกปูในเปลือกกุ้งเปลือกปูนี่จะเป็นไคตินก็ได้พี่น้องแล้วไคตินนี่จะถูกกรดอินทรีย์กรดน้ำส้มกรด <coughs> ต่างๆที่จุลินทรีย์เฮาผลิตขึ้นนี่แหละนะครับกรดเปรี้ยวๆนี่แหละจะไปย่อยสลายไคตินให้กลายเป็นไคโตซานทีนึงนะครับ แล้วก็จะเฮ็ดให้ไคโตซานนั้นละลายน้ำเนื่องจากว่าไคโตซานเป็นสารที่บ่ละลายน้ำพี่น้องเมื่อเฮาหมักกับ อี เอ็ม กับน้ำตาลนะครับ เมื่อหมักกับ อี เอ็ม กับน้ำตาลจะเกิดกรดเปรี้ยวๆขึ้นจะเกิดกรดน้ำส้มขึ้นนะครับ จึงเฮ็ดให้ไคโตซานละลายในไอ้ น้ำเปรี้ยวๆน้ำส้มนี่นะครับกรดตัวนี้ละไปละลายไคโตซาน แล้วไคโตซานจึงจะเข้าไปอยู่ในพืชนะครับเมื่อพืชดูดเข้าไปได้เมื่อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาผลิต ไคโตซานจากเปลือกกุ้งนะครับเฮ็ดจังได๋จังสิได้จังซี่เนาะนะครับขวัญใจชาวทุ่งได้วัตถุดิบมาพี่น้องนะครับ ได้วัตถุดิบมานะครับ <coughs> อ่ะยกให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่คือเปลือกของกุ้งนะครับพี่น้องเปลือกกุ้งกินเนื้อมันแล้วว่าเถอะย่างแต่เปลือกมันกับหัวมันกับกากมันซากมันเมี่ยนเรียบร้อยเมื่อคืนนี่ ก็เลยขัดจิตนั่นได้กันเอามาหมักไข่ตัวซ่านปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งกันหน้าสั่นนะครับเอากลับมาวิธีการเฮ็ดกันนะครับพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกันบัดนี้ นะครับการหมักไข่ตัวซ่านไปใส่เนาะพี่น้องเนาะนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็มีนะครับน้ำ <coughs> นะครับเอาตามปริมาณเด้อพี่น้องนะปกติสูตรนึงก็ขันเปลือกกุ้งหนึ่งกิโลเขาก็ใส่น้ำประมาณสองลิตรนะครับ ใส่น้ำตาลทราย หากพี่น้องจะมีกากน้ำตาลก็ได้หรือน้ำตาลทรายบ่ฟอกสีก็ได้หรือจะเป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับใส่น้ำตาลลงไป สี่ช้อนนะครับเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ นะครับ โอ้ยมาตั้งพี่ นะครับ เมื่อใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ละลายน้ำตาลให้เข้ากันกับน้ำนะครับ ละลายไปจักคู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวละลายน้ำตาลซะก่อนจังมาเบิ่ง ครับเมื่อละลายน้ำตาลเรียบร้อยแล้วเขาก็เติม อี เอ็ม ลงไปพี่น้องมี อี เอ็ม ก็ได้หรือมีสารเร่งซูเปอร์พ่อดอสองก็ได้พี่น้องนะครับมีคุณสมบัติคล้ายกันนะครับ เติม อี เอ็ม ลงไปอันนี้ขวัญใจชาวทุ่งเติมไปสี่ซ้อนนะครับให้เข้มๆไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อี เอ็ม นะครับพี่น้องหลังจากใส่แล้วปิดฝาให้แน่นแล้วก็เก็บไว้ในโฮมนะครับอย่าให้โดนแดดที่จริง อี เอ็ม เนี่ยเขาสิใส่ภาชนะทึบๆนะครับ จะมีไอ้ ถุงพลาสติกสีดำครอบไว้นะครับอ่ะละลาย อี เอ็ม กับน้ำตาลอีกเท่านึงพี่น้องบ้านี่นะครับ อ่ะเมื่อละลายได้ที่แล้วเทลงไปในถังหมักที่เขามีเปลือกกุ้งนี่เลยพี่น้องนะครับนะนอนเปลือกกุ้งนี่เลย นะครับ มันจะพอดีกันท่วมกับเปลือกกุ้งหนึ่งกิโลนะครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องสำหรับการหมักไข่ตัวซานนะครับเขาจะหมักไว้โดนปันไดบัดนี้นะครับพี่น้องจริงๆหมักโดนเท่าได้ยิ่งดีนะครับไข่ตัวซานยิ่งจะละลายออกมาได้หลายเนื่องจากว่า มันจะมีเกิดกรดนะครับพี่น้องจะเกิดความเปรี้ยวเกิดขึ้นอ่า นะครับจุลินทรีย์ใน อี เอ็ม เนี่ยจะไปย่อยน้ำตาลให้เกิดกรดเปรี้ยวๆหรือเอิ่นว่ากรดอินทรีย์นะครับพี่น้อง หรือกรด <coughs> แลคติกนะครับกรดแลคติกนี่จะไปย่อยเปลือกกุ้งอีกทีนึงนะครับพี่น้อง จนกว่าเปลือกกุ้งจะย่อยสลายคือคนใจใช้ทุ่งหมักมาก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็สามเดือนขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เราจะได้ใส่ไข่ตัวสั้นแล้วเราก็ปิด ด้วยฝาแล้วก็เอาไปตั้งไว้ในโฮมนะครับ เรียบร้อยเท่านี้พี่น้องสำหรับการผลิตไข่ตัวสั้นจากเปลือกกุ้งนะครับ เมื่อสามเดือนผ่านไปออกมาแกจะได้น้ำลักษณะสีนี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นแต่มีกลิ่นหอมของน้ำตาล กลิ่นหอมเปรี้ยวๆ พร้อมกับกลิ่นคาวของเปลือกกุ้งนะครับนี่แหละคือได้ไคโตซานในฉบับแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่จำเป็นต้องเข้าห้องแลบห้องเลิฟสกัดสเกิร์ตอีหยังหมักแบบนี้เข้าไปใส่นอกจากจะได้ไคโตซานแล้วเขายังจะได้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำตัวอื่นเพิ่มมานำได้จุลินทรีย์ใส่พร้อมนะครับพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับต้นไม้ที่ใส่ไคโตซาน มีลักษณะจังไดนะครับพี่น้องเอาได้ไปเบิ่งนำกันนะครับ นี่ครับพี่น้องที่ผสมน้ำไอ้ไคโตซานนั่นแหละน้ำหมักจากเปลือกกุ้งแล้วกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกันมาหดหดไปสองเที่ยวนะครับพี่น้องต้นหอมที่ได้ก็งามเจ้งเพ่งก็จังพี่น้องเห็นนี่แหละนะครับใส่กับพืชผักเฮ็ดให้ต้นหอมแข็งแรงนะครับใบแข็งกรอบนะครับใบแข็งกรอบรสหวาน นะครับ นี่คือผลเอ่อนี่คือประโยชน์ของน้ำหมักจากเปลือกกุ้งนะครับปุ๋ยอินทรีย์น้ำก็เอิ้นหรือไคโตซานก็เอิ้นนะครับพี่น้อง นอกจากใส่กับหอมแล้วลูกคนใจชาวทุ่งอย่าพาไปเบิ่งหมักนาวอีกบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง คนใจชาวทุ่งเอามาหดหมักนาวบ่ได้ฉีดพ่นนะครับหดเอานะครับจริงๆฉีดก็ได้คือกันเพราะว่าเขาสามารถดูดเขากินทั้งใบได้นะครับ แต่คนใจชาวทุ่งหดนะผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหดนะครับก็เฮ็ดให้หมักนาวเขาเป็นดอกนะครับติดหมากแล้วได้บัดพี่น้องติดหมากแล้วครับนี่ นี่นี่หมากของเขานะครับติดหมากอ่อนตอนแอนเต้นแล้วนะครับ นะครับเฮ็ดให้แข็งแรงนะครับพี่น้องทนต่อการเขาทำลายของโรคและแมลงดอกไม่ร่วงนะครับ สำหรับเจ้าไข่ตัวสั้นเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนะครับหรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากเปลือกกุ้งนี่แหละอ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเลย ติดหมากหลายเลยได้บาทนี่ โอเคบ่พี่น้องนะครับสำหรับไข่ตัวสั้นเฮา น้ำหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากเปลือกกุ้งนะครับพี่น้องตอนนี้ขวัญใจชาวทุ่งมีแล้วนะครับตัวที่หมักไว้ครบ สามสี่ เดือนมีแล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะทดลองเอาไปใส่ก็ทักทายเข้ามาเดี๋ยวจะถิ่มเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ทักทายเข้ามาคุยกันนะครับในอ่ะราคาค่างวดก็เขาจะบ่ทายได้เนาะนะครับอ่าพี่น้องยิบต้องได้นะครับท่านใดที่ <coughs> บ่ทันบ่มีอยากลองเบิ่งสินะครับใส่ร่วมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยิ่งประสิทธิภาพจังสี่เลยพี่น้องนะครับนี่สังเกตหมักนาวจากของขวัญใจชาวทุ่งนะครับบ่ว่าแต่หมักนาวหมักส้มโอต้นนั่นเป็นหมากปีแรกนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง <coughs> อันนี้ไฟล้นไต นะครับส้มโอต้นนี้นะครับติดดอกก็ได้พี่น้องนะนะครับ หลังจากลดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์เปลือกกุ้งนะครับหรือไข่ตัวซ่าน กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกันหดเข้าไปนะครับกับบอกว่าติดดอกนะพี่น้องนะครับนี่ ติดดอกแล้วอาจจะลองเบิ่งปีนี้เป็นเป็นติดดอกปีแรกนะครับจะเป็นยังไงที่จริงเขาติดหมากหน่อยด้วยพี่น้องใส่ละหมากหน่อย เห็นอยู่แถวๆนี้แล้วว่า นี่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 พี่น้องนี่นี่นี่นะครับ นี่เห็นปะติดหมากละ ส้มโอต้นนี้นะครับ ที่แรกคนใจชาวทุ่งโซทิมแล้วเนี่ยว่าสิบ่นั่นแล้วว่าสิบ่หดเอาแล้วมันแข็งแข็งอยู่บ่ใหญ่ แต่ขึ้นไปขึ้นมาอ่ะมันถ้าเฮาปรับปรุงดินดีขึ้นเฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหดดีๆนี่น่าจะเกิดหมากนะครับสุดท้ายก็ติดหมากพี่น้องนะเริ่มมีหมากให้เห็นพี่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 นะครับพี่น้องนะ นะครับส่วนดินเฮากับปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกคือเก่าแหละพี่น้องนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกคือเก่านะครับนี่ นี่ผักตบชวามีหยังคุ้มความซื่นให้เนาะ นะครับเขาก็จะ เป็นหมากนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่เขาจะใช้ทุ่งว่าวนะครับนี่ต้นนี้ก็เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วพี่น้องนี่ นะครับ <coughs> ลดไปเพียงสองครั้งเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ น้ำหมักเปลือกกุ้งนะครับ แตกใบอ่อนเลย นะครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้บันท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้พี่น้องเด้ออาจจะมีบ่หลายไปได้แต่พ่อกับปั่นกันได้ไปใส่อยู่นะครับสำหรับน้ำหมักจากเปลือกกุ้งไคโตซาน <laughs> สูตรทำเองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะครับ <coughs> อ่ะคลิปหน้าไม่ยังดีๆจังพ่อกับไม่คลิปนี้สวัสดีครับ